จังไดนี่เราคือได้ฝักใหญ่แท้
เป็นตลาดเนาะ
เราไก่เนี่ยละบ่เราไก่สิหักแล้วเด้ โถข้าวโพดเราคืองามแท้เจ้าของเราอยู่ไส ไปไปไปหาเจ้าของเราเบิ่ง ไปทางพ้น พ้นพ้นไปทางพ้น พ้นเจ้าของเราเห็นหรือยัง มามามาหาเจ้าของเราถามเราเบิ่งว่าเราเฮ็ดจังไดแหน่ข้าวโพดเราถึงงามแท้
สวัสดีค่ะ ไปยังเนาะ
สวัสดี
ค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะเป็นเจ้าหน้าที่โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมแปลงของเกษตรกรนะคะ แปลงของคุณพ่อจรัญญาโคตสาและคุณแม่บัวไข่จำปาสาค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณแม่แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีเจ้าหน้าที่โครงการทุกๆคนนะคะ ค่ะตัวนี้ก็เป็นแปลงของ พอจรัญญาค่ะกับแม่บัวไข่จำปาสานะคะกับเป็นแปลง เกษตรค่ะว่าง่ายๆก็คือการแบ่งพื้นที่เฮ็ดจังใดสิเฮ็ดให้พื้นที่เกิดประโยชน์นะคะ ก็เลยได้ร่วมเข้าโครงการเกษตรอินทรีย์เกษตรหน้าแปลงใหญ่หรือว่าการปรับปรุงพื้นที่หน้าให้มีรายได้เสริมหลังจากการทำนาหลังการเก็บเกี่ยวนะคะกับบ่เฮ็ดให้เป็นพื้นที่ว่าง ก็เลย หันมาศึกษาหาความรู้การปลูกแปลง การปลูก เกษตรหรือว่าการทำเกษตรพืชหมุนเวียนค่ะเฮ็ดจังไดเฮาสิสร้างรายได้ขึ้นกับพื้นที่แปลงของเฮานะคะ ที่จะมาเฮ็ดโครงการนี้นะคะก่อนสิมาเข้าโครงการนี้ก็มีการไปศึกษาหาความรู้เข้าร่วมอบรม ในเกณฑ์ตัวชี้วัดบ่ว่าจะเป็นการลงทุน การจัดเตรียมอุปกรณ์หรือว่าการตลาดว่ามันสมควรเหมาะสมบ่ที่จะเฮ็ดให้เราเกิดรายได้และคุ้มค่าการลงทุนไป ค่ะก็มีการจัดสรรปันส่วนเพื่อให้เกิดประโยชน์ใหม่ให้มากที่สุดค่ะในครอบครัวเพื่อจะสร้างรายได้ ให้ยั่งยืน ค่ะ มีการเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ
อยากถามเกษตรกรว่าคิดจังใดกับการเข้าร่วมโครงการนี้คะ
ค่ะก็คิดว่าเป็นโครงการที่เป็นโครงการต่อเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงก็มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างรายได้ก็จะคิดว่าจะเป็นผลดีให้กับ เกษตรกร หรือว่าเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรคนอื่นเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างก่อน นะคะการที่เขาร่วมโครงการนี้คิดว่าจะดีนะคะก็จะเป็นการแบ่งสรรปันส่วนของพื้นที่ที่เขามีอยู่ค่ะใน ในการแบ่งส่วนนี่ก็คือแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ในส่วนที่หนึ่งกะ30ที่หนึ่งเฮากะไปเฮ็ดนาข้าวนะคะ ในส่วนที่สองเฮากะไว้ถ้าปลูก พืชผล ค่ะ ในส่วนที่สามเฮากะขุดสระเพื่อว่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนะคะ ส่วนที่สี่เฮากะเฮ็ดเป็น ที่อยู่อาศัยค่ะ เพื่อมีการสร้างเล้าไก่เล้าหมูนะคะ เพื่อเสริมสร้างรายได้นะคะ เวลาพืชเก็บเกี่ยวพืชหลังนาเฮากะมา ปลูกนี่แหละค่ะหาอาชีพเสริม คงจะเป็นโครงการที่ดีนะคะค่ะสืบทอดให้กับเกษตรกรคนต่อไปได้เฮ็ด นำเฮาอีก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเกษตรกรคุณแม่บัวไขจำปาสานะคะ ที่ให้พวกเราเข้ามาเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญแวะได้เลยค่ะ
ทฤษฎีใหม่เฮ้
ขอบคุณค่ะ
พอแล้ว